ครับวันนี้ก็พาทุกท่านมาดูดอกไม้ ชนิดหนึ่งนะฮะ ดอกไม้ที่สวยมากนะฮะ ดอกจะเป็นสีม่วงม่วงเข้มเลยนะฮะนี่ อันนี้กำลังบาน นะครับ เป็นเอ่อเป็นพวงยาวสวยนะครับ จะออกดอกช่วงหน้าหนาว มีทั้งดอกสั้นและดอกยาว นะครับ เต็มไปหมดเลย นี่ก็ลูกของมันนะครับติดฝักแล้ว อ่าบางท่านก็อาจจะรู้นะครับว่าดอกอะไร หาชมยากนะครับ หาชมยาก อันนี้ฝัก นะครับ เป็นสมุนไพร ที่เสริม สมรรถภาพได้นะครับสมรรถภาพทางเพศได้นะครับของท่านผู้ชาย อ่าแล้วก็ แก้ แก้เบาหวานนะครับความดัน ไม่ใช่สิความดันนี่แก้ไม่ได้นะ แก้แต่เบาหวานแล้วก็ใครเป็นความดันความดันต่ำครับความดันต่ำเนี่ยใช้ ใช้เหง้าหรือเมล็ดนะครับไปต้ม ก่อนไปต้มก็เราเอาไปคั่วคั่วให้หอมก่อนแล้วก็ไปชง เหมือนน้ำชาได้นะครับ สรรพคุณดีนะครับหลายท่านก็คงจะรู้นะครับว่าดอกอะไร